ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลือง เรืองรอง ตามด้วยแสกแดง สายรุ้งช่างสวยพราวแสง ในแดดแรง ท่ามกลางฝนพรำ ใช่ว่ามีแต่สีรุ้งสวย โลกงามด้วยสีอื่น ก็น่าสน ขาวดำน้ำตาลเทาปะปน ชมพูสุขสนให้โลกร่าเริง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลือง เรืองรอง ตามด้วยแสกแดง สายรุ้งช่างสวยพราวแสง ในแดดแรง ท่ามกลางฝนพรำ ใช่ว่ามีแต่สีรุ้งสวย โลกงามด้วยสีอื่น ก็น่าสน ขาวดำน้ำตาลเทาปะปน ชมพูสุขสนให้โลกร่าเริง
สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วค่ะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปผสมสีสวยนะคะค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสีสวยค่ะ เราจะต่อเนื่องจากเรื่องการเกิดสีใหม่ค่ะ ยังจำได้ไหมคะว่าเราผสมสีให้เกิดใหม่เป็นสีอะไรบ้าง นี่ค่ะ สีแดงสีเหลืองกลายเป็นสีส้ม และสีแดงกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วง สีเหลืองสีน้ำเงินกลายเป็น สีเขียว เด็กๆได้ผสมสีแล้วก็ทำใบงานสร้างสรรค์ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปผสมสีสวยๆค่ะ จากสีที่เกิดใหม่นำมาผสมกับแม่สีจะกลายเป็นสีอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปผสมสีกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมสีนะคะ ก็จะมีสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์ สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีแดง พู่กันค่ะ แก้วที่ใส่น้ำนะคะ การสีค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ กระดาษทิชชู่หรือว่าเป็นผ้าเช็ดมือก็ได้ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะนำสีที่เกิดใหม่มาผสมกับแม่สีทั้ง3สีนะคะ เริ่มต้นชุดที่1ก่อนค่ะครูเหมียวนำสีแดง สีเหลืองมาผสมกันได้สีส้มนะคะครูเหมียวเตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วสีแดง สีน้ำเงินผสมกันกลายเป็นสีม่วงได้แล้วนะคะ ต่อไปสีเหลืองสีน้ำเงินผสมกัน กลายเป็นสีเขียวครูเหมียวเตรียมมาแล้วนะคะ หลังจากนี้ครูเหมียวจะนำสีที่ผสม แล้วนี้ไปผสมสีใหม่อีกนะคะ จะทำให้สีสวยขึ้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ มาผสมกันจะได้เป็นสีอะไร เริ่มเลยค่ะเด็กๆจะนำสีเขียวนะคะ กลายเป็นสีเขียวเหลืองค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กลายเป็นสีเขียวเหลืองค่ะเด็กๆ ชุดต่อไปนะคะ จะขอเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะคะ สีเขียวและสีน้ำเงินนะคะ กลายเป็นสีอะไรคะ กลายเป็นสีเขียวออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เด็กๆ ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงกับสีน้ำเงินดูสิคะ จะกลายเป็นสีอะไร แต้มสีม่วงเลยค่ะ ต่อไปก็แต้มสีน้ำเงินลงไปค่ะ เด็กๆดูสิคะ เขาผสมกันแล้วจะเป็นสีอะไรเอ่ย จะเป็นสีอะไรเอ่ย อ้าว กลายเป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ กลายเป็นสีออกม่วงน้ำเงินน้ำเงินนะคะ นี่ตามรูปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง ผสมกับสีแดงค่ะ ม่วงผสมสีแดงค่ะ ม่วง และแดงค่ะ ม่วงและแดงจะกลายเป็นสีอะไร ดูความแตกต่างค่ะเด็กๆเรามาระบายตรงนี้ค่ะ กลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆ กลายเป็นสีม่วงแดงค่ะ นี่สวยไหมคะ นี่ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆจะเป็นสีส้มกับสีแดงนะคะ และสีแดงนะคะ สีส้ม กับสีแดงผสมกันแล้วจะกลายเป็นสีอะไร จึงอะไรเอ่ย กลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆนี่ค่ะ กลายเป็นสีส้มแดงนะคะ เห็นไหมคะ มีสีส้มกับสีแดงอยู่ด้วยกัน กลายเป็นสีส้มแดงค่ะ เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นสีส้มแดงนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ สีส้ม นี่ค่ะ กับสีเหลืองนะคะ นี่สีส้ม ผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไร เด็กๆดูนะคะ ผสมกันแล้วจะกลายเป็นสีอะไร นี่ค่ะ กลายเป็นสีส้มเหลืองนะคะ ออกสีส้มเหลืองๆค่ะ เห็นไหมคะ สีใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ กลายเป็นเดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณเหมียวจะลองนำแม่สีนะคะ สีแดง สีน้ำเงินและสีเหลืองนะคะ มาผสมกันดูสิคะว่าจะเกิดเป็นสีอะไร เรามาลองดูกันนะคะว่าทั้ง3สีเนี่ยเขามาผสมกันแล้วจะเกิดเป็นสีอะไร สีแดงก่อนเลย สีเหลือง สีน้ำเงิน เขาผสมกันแล้วเขาจะได้สีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆสงสัยไหมคะ น้ำเงิน เหลือง และ แดง ผสมกันเลย ผสมลงไปในจานสีดีกว่า นี่นะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึง จะกลายเป็นสีอะไร เริ่มเลยนะคะ เด็กๆได้สีอะไร คะกลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ผสมกันแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลเราได้สีใหม่แล้วค่ะน้ำตาลแต่อันนี้จะออกน้ำตาลแดงๆไปหน่อยเพราะว่าน่าจะเป็นสีแดงเยอะนะคะเราได้สีน้ำตาลค่ะเด็กๆนี่ สนุกไหมคะเราได้สีใหม่แล้วนะคะเด็กๆพอหลังจากเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆต้องเก็บของนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะผสมสีสวยๆมีสีเกิดใหม่ขึ้นเยอะแยะเลยเห็นไหมคะเราต่อยอดจากสีที่เราผสม3สีเองนะคะจนทำให้เกิดเป็นหลากหลายสีเลยค่ะเด็กๆนี่นะคะมาดูกันนะคะเรานำจากสีที่เราผสมนะคะเป็นสีที่เกิดใหม่มาผสมกันอีกกับแม่สีจนทำให้เกิดเป็นสีสวยงามหลากหลายสีเลยนะคะสีแรกสีเขียวกับสีเหลืองนะคะกลายเป็นสีเขียวเหลืองสีที่2นะคะสีเขียวกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะต่อไปสีม่วงนะคะม่วงกับน้ำเงินผสมกันเป็นม่วงน้ำเงินนะคะต่อไปสีที่4ม่วงกับแดงผสมกันกลายเป็นม่วงแดงและสีนี้นะคะสีส้มสีแดงกลายเป็นส้มแดงนะคะส่วนสีต่อไปสีส้มสีเหลืองกลายเป็นส้มเหลืองนะคะและสี สุดท้ายแม่สีทั้ง3สีสีแดงเหลืองน้ำเงินผสมกันแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะเราได้สีใหม่ต้อง7สีนะคะคือเราก็จะเกิดสีใหม่ทั้งหมด7สีนะคะในวันนี้นะคะมีสีที่1นะคะสีที่1คือสีเขียวเหลืองสีที่2คือเขียวน้ำเงินสีที่3คืออะไรคะน้ำเงินม่วงสีที่4ก็คือม่วงแดงสีที่5ก็คือส้มแดงสีที่6นะคะคือส้มเหลืองและสีที่7ค่ะคือสีน้ำตาลเราได้ทั้งหมดวันนี้7สีเลยนะคะแล้วรวมกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ รวมกับสัปดาห์ที่แล้วเราจะได้สีทั้งหมด10สีเลยค่ะเห็นไหมคะนี่สีส้มสีม่วงและสีเขียวค่ะ เราจะได้ทั้งหมด10สีเลยในการผสมแม่สีได้สีสวยหลากหลายเลยค่ะเด็กๆอยากลองไปทำดูนะคะสนุกดีนะคะ เด็กๆลองไปผสมสีดูนะคะตื่นเต้นดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเมื่อกี้เราไปผสมสีกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าค่ะเราอยู่ในหน่วยที่ 22 นะคะสีผสมสีสวยค่ะเรื่องที่ 5 สาระการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องสีสวยค่ะสวยไหมคะสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆค่ะเราได้ผสมสีไปแล้วเนาะเมื่อคราวที่แล้วเราได้ผสมสีให้เกิดใหม่แล้วเนาะเกิดเป็นสีอะไรคะระหว่างสีแดงกับสีเหลืองเกิดเป็นสีส้มค่ะ orange ค่ะแล้วระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน เราผสมกันแล้วได้เป็นสีม่วงค่ะ violet นะคะหรือ purple นะคะ ส่วนสีน้ำเงิน กับสีเหลืองผสมกันแล้วได้เป็นสีเขียวนะคะ ค่ะสีแดงเหลืองน้ำเงินเป็นแม่สีผสมกันแล้วจะได้สีต่างๆนะคะเมื่อเราได้สีส้มสีม่วงสีเขียวเราก็นำไปผสมกันอีกนะคะให้เกิดเป็นสีสวยๆเลยค่ะไปดูนะคะค่ะเมื่อเราผสมสีได้แล้วนะคะเราก็นำสีที่เราได้คือ ชุดที่เป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะได้เป็นสีเขียวมาผสมคือนำสีเขียวที่เราได้มาผสมกับแม่สีเหลืองนะคะกลายเป็นสีเขียวเหลืองค่ะ แล้วอีกหนึ่งชุดนะคะนำสีที่เราผสมกันได้นั้นนำสีเขียวที่เราได้มาผสมกับแม่สีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะเหมือนกับที่เราผสมกันเมื่อกี้เลยนะคะ สีชุดต่อไปนะคะนำสี แดงน้ำเงินผสมกันแล้วได้สีม่วงนำไปผสมให้เกิดเป็นสีสวยนะคะนำสีม่วงไปผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ แล้วต่อไปนะคะนำสีม่วงที่เราได้นะคะไปผสมกับแม่สีแดงค่ะได้เป็นสีม่วงแดงเหมือนที่เราผสมกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆชุดที่3นะคะเรานำสีแดงเหลืองผสมกันแล้วได้สีส้มนำสีที่เราผสมได้มาผสมกับแม่สีแดง กลายเป็นสีส้มแดงค่ะ แล้วต่อไปนะคะนำสีส้มที่เราได้มาผสมกับแม่สีเหลืองก็เป็นสีส้มเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วชุดต่อไปนะคะ จะนำแม่สีเหลืองแม่สีแดงแม่สีน้ำเงินมาผสม รวมกันหมดเลยอย่างที่เราผสมกันสรุปแล้วเราได้สีอะไรคะสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ แล้วเราต้องใช้ในปริมาณที่เท่ากันนะคะสีเหลือง กับสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยต้องใช้ปริมาณที่เท่ากันมาผสมกันก็จะเกิดเป็นสีน้ำตาลหากเราใส่สีอะไรมากเกินไปก็จะออกไปโทนสีนั้นนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรคะในคลิปวิดีโอ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปดาวค่ะ รูปดาวนะคะ เป็นวงจรของสีที่เราผสมกันเมื่อกี้นี้ เริ่มต้นจากสีเขียวนะคะที่เราได้มา มาผสมกับแม่สีเหลืองนะคะ กลายเป็นสีที่1ค่ะ สี เขียวเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะเรานำสีเขียวไปผสมกับสีน้ำเงินค่ะ นะคะ กลายเป็นสีที่2ค่ะ สีเขียว น้ำเงินค่ะ แล้วเรานำสีน้ำเงินนะคะ ไปผสมกับสีม่วงค่ะ จะกลายเป็นสีที่3คือสีน้ำเงินม่วงค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำสีม่วงนะคะ ไปผสมกับสีแดงค่ะ ก็จะเกิดเป็นสีที่4ค่ะ ม่วงแดง หลังจากนั้นนะคะเราก็นำสีแดงไปผสมกับสี ส้ม ก็กลายเป็นสีที่5ค่ะ สีส้มแดงนะคะ แล้วเราก็นำสีส้มนะคะ มาผสมกับสีเหลืองกลายเป็นสีที่6คือสี ส้มเหลืองค่ะ นี่คือวงจรของสีที่เราผสมได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วส่วนแม่สีทั้ง3สีนะคะ มีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน เมื่อเรานำมาผสมกันกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ เราได้สีที่เกิดใหม่หลากหลายสีเลยนะคะ เป็นยังไงคะ มาจากแม่สีแค่3สีเอง ทำให้เราได้สีสวยๆที่หลากหลายมากเลย ถ้าเด็กๆสงสัยหรือว่าเด็กๆอยากรู้ไปผสมสีเองได้เลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดประจำวันกันดีกว่าค่ะ เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทำร่องรอยเล่ม4หน้า8นะคะ ให้เด็กๆบอกสีภาพรถที่มีสีสวยแล้วขีดกากบาททับภาพที่มีทิศทางต่างจากภาพอื่นให้ถูกต้อง ไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อที่3เป็นรถตู้คันที่1มีสีเหลืองนะคะ คันที่2มีสีเขียว คันที่3มีสีส้ม เด็กๆว่าคันไหน ที่มีทิศทางหรือว่าหันหน้าต่างไปจากภาพอื่น ค่ะ คันสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีเขียวกับสีเหลืองเขาหันไปทางเดียวกัน แต่สีเหลืองหันหน้ามาชนกับสีเขียว ซึ่ง ต่างไปจากภาพอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆทำเสริมทักษะเล่ม2หน้าที่70ค่ะ เด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่มีสีสันสวยงาม แล้วขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ จำนวนที่มากกว่านะคะ เป็นอย่างไรไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อที่1นะคะ ระหว่างแอปเปิลกับส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปนับแอปเปิลกันดีกว่าค่ะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 มีทั้งหมด 33 ลูกนะคะแอปเปิลเดี๋ยวเราไปนับส้มกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 มีส้มทั้งหมด 19 ผลนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าระหว่างแอปเปิลกับส้มอันไหนมากกว่ากัน เด็กๆสังเกตนะคะไปดูแถวแรก แถวแรกเขามีเท่ากัน แถวที่2ก็มีเหมือนกัน แถวที่3ส้มไม่มี แถวที่4ส้มก็ไม่มีหายไปไหน แสดงว่า อะไรมากกว่าคะแอปเปิลนั่นเองค่ะแอปเปิลมากกว่า เพราะว่าแอปเปิลมีมากกว่าตั้งหลายแถวเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำเสริมทักษะเล่ม2หน้า71ค่ะ เด็กๆช่วยระบายสีภาพที่อยู่ด้านล่าง ให้ตรงกับความเป็นจริง และตัดภาพเหล่านั้นมาติดในผังต้นไม้นะคะ ว่าภาพใดเป็นสิ่งของที่มีสีร้อน หรือสีเย็นผสมอยู่ ไปดูค่ะ เรามีรูปภาพด้วยกันทั้งหมด 6 ภาพนะคะ มีแอปเปิลต้นไม้ ดวงอาทิตย์ ใบตอง พริก และก็ผักกาด เด็กๆระบายสีนะคะ ให้ครบเลย ระบายสีแอปเปิล ต้นไม้ ดวงอาทิตย์ ใบตอง พริก และผักกาดขาว หลังจากนั้นเด็กๆก็ดูสิคะว่าภาพไหนเป็นโทนสีร้อนกับสีเย็น โทนสีร้อนก็จะเป็นสีที่แสบตานะคะ สีร้อน เช่นสีแดง สีเหลือง สีส้ม และโทนสีเย็นก็จะเป็นสีที่มองแล้วสบายตา เย็นตา อย่างเช่น สีเขียว สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ ครูเหมียวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะแอปเปิลค่ะ สีแดงให้โทนสีร้อนนะคะ และผักกาดขาวมีสีเขียวให้โทนสีเย็นค่ะ ที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะทำเสริมทักษะ หน้าที่ 72 ค่ะ ให้เด็กๆอ่านสะกดคำและเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำแรกนะคะคำว่า ทออะทะลออุลุอ่านว่าทะลุนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยคำต่อไปค่ะคำว่ารออูรู ปออูปูอ่านว่ารูปูนะคะ เด็กๆอ่านแล้วก็เขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยค่ะ และทำสร้างสรรค์หน้า 75 ค่ะ เด็กๆประดิษฐ์พัดนะคะ เย็นใจด้วยการปะติดกระดาษสีสวยตามขั้นตอนที่กำหนดให้ ใช้กระดาษอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีเหลือใช้ที่บ้านนะคะ มาปะติด พัดนะคะของเราให้สวยงามนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าหากเรามีกระดาษสีชมพูเราก็นำมาฉีกมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทาด้วยกาวลาเท็กซ์นำกระดาษของเรามาปะติดให้สวยงามนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆทำนิทานบูรณาการฝึกทักษะหน้า 78 นะคะ ต่อจากเมื่อวานเรื่องเอ๊ะนี่อะไรค่ะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ เล่มสีม่วงค่ะ แล้วมีการบ้านด้วยนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่ขณะทำใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ 75 และถ่ายรูปคู่เมื่อทำกิจกรรมเสร็จสมบูรณ์ เพิ่มลงไปในอัลบั้มการบ้านวันที่ 15 มีนาคม 2565 นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ